ซ้ายเลยซ้ายเลยอ่าชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับอ่าไหนขอดูใบขับขี่หน่อยไปไหนมาครับเนี่ยอ่าอ่าขอเป่าแอลกอฮอล์หน่อยนะครับอ่านั่นไงค่าแอลกอฮอล์เกินไปพบร้อยเวรอ่าคนต่อไป
คารวะผู้หมวด
เชิญชิดซ้ายเลย
ข้าโดนละ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากโรงพยาบาล
ไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ตรวจสุขภาพสิบรายการใช้ลมปราณไปเยอะข้ารู้สึกอ่อนเพลียถือว่าช่วยๆแล้วกันนะข้าอยากกลับบ้านไปหาลูกเมีย
ข้าดูกล้องตะกี้ท่านขี่ม้าอย่างเป๋เลย
ก็ถนนมันเบี้ยวแถมยังเอียงกระเท่เร่
ดูยังไงก็ตรง
ท่านหาว่าม้าข้าเป๋
ม้าท่านชื่ออะไร
สเตฟานีเดลโฮเซ
ขอสั้นๆได้ไหม
สเตฟานีเดินเซเห็นไหมไม่ใช่ข้าม้ามันเซเอง
อ่ะก็แล้วไปข้าขอดูใบขับขี่หน่อย
อืมไม่ได้เอามาเอางี้นะเขาว่ากระบี่อยู่ที่ใจข้ามีใบไม้อยู่หนึ่งใบก็น่าจะใช้แทนกันได้นะ
อืมไม่ได้อะจดไว้ก่อนหนึ่งกระทงแล้วนี่ดื่มไม่ใช่ไหม
เปล่า
แล้วจะเชื่อได้ยังไง
ข้าสาบานไม่ได้ดื่ม
ฟ้าดินเป็นพยานข้าขอทดสอบท่านสักนิด
ตอบได้เลยไม่เคยผิด
ภาษาอังกฤษ
พอได้
โอเค อย่างสีเขียว
เดี๋ยวผู้หมวดท่านต้องถามอย่างสีเหลือง
อ่ะก็ได้อย่างสีเหลือง
กรีน
ทุยนั่นสีเขียวนี่ท่านดื่มมาแน่ๆเลย
เปล่าไม่เลยสักนิดแค่ภาษาอังกฤษข้าไม่ค่อยสันทัดแต่วิชาฟิสิกส์นี่แหละของถนัด
อย่างอัตราเร่งจุดศูนย์กลางแทนด้วยค่า x y วัตถุ A มวลห้าสิบถามวัตถุ B ราคาเท่าไหร่
ตอบข้อสอง
ถูกต้องนี่ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ
สติมาปัญญาเกิดบอกแล้วไม่ได้ดื่มเชื่อข้าเถิด
งั้นสักจอกไหม
โอ้ผู้หมวดช่างรู้ใจ
เซลเออร์จัดเหล้ามา
อย่ามัวช้าพิริพิไร
เอ้าดื่ม ดื่มเสร็จเป่าอันนี้
อ้าว
เจ้าหน้าที่
ข้าชิ่งก่อนละ
อย่าแม้แต่จะคิดขยับก็ไม่นิดอีกนิดอ่ะอ่ะอ่ะ มากันเหยียบตีนค่ะ
อุ้ยขอโทษทีข้าไม่เห็น
แล้วทำไมไม่ดูให้ดี
ท่านเจ็บตรงไหน
นิ้วชี้ นี่ท่านฝึกม้าอีท่าไหนกันนี่
อย่างนี้สเตฟานี่ยกเท้าก้าวขานั่งลงขอมือ ข้าขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนท่านยังไม่ได้เป่าเลย
งั้นไว้คราวหน้าว่ากันใหม่
ท่านอย่ามาทำเฉยไฉข้าต้องรีบทำยอดนี่ดูกล้องตะกี้ท่านก็จอดม้าในที่ห้ามจอดแล้วนี่ดื่มมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเปล่าเปล่า
แล้วจะเชื่อได้ยังไง
ข้าสาบานไม่ได้ดื่ม
ฟ้าดินเป็นพยานข้าขอทดสอบท่านสักนิด
ตอบได้เลยไม่เคยผิด
ภาษาจีน
พอได้
น่าคิดอืมอย่างสีเหลือง
Yellow
ทุยนั่นภาษาอังกฤษนี่ท่านดื่มมาแน่ๆนะ
เปล่านะข้าอย่างคลีนแค่ภาษาจีนข้าไม่ค่อยสันทัดแต่ชีววิทยานี่สิของถนัด
อย่างไฟลัมสปีชีไวรัสแบคทีเรียถามว่าใต้ฟ้าทั่วลามีใครยิ่งใหญ่กว่าเมียไหม
อืมไม่มี
ถูกต้องท่านนี่เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะ
สติมาปัญญาเกิดบอกแล้วไม่ได้ดื่มเชื่อข้าเถิด
งั้นสักจอกไหม
อุ้ยผู้หมวดช่างรู้ใจ
เซลเออร์จัดเหล้ามา
อย่ามัวช้าพิริพิไร
เอ้าดื่ม ดื่มเสร็จเป่าอันนี้นะอ้าวเจ้าหน้าที่
อีกแล้วเหรอ ข้าชิ่งก่อนละ
อย่าแม้แต่จะคิดขยับก็ไม่นิดอีกนิดอ่ะอ่ะอ่ะ มาจะเหยียบตีนค่ะ
ไม่นะสเตฟานี
แล้วทำไมไม่ดูให้ดี
ท่านเจ็บตรงไหน
เสียงดี ท่านช่วยสั่งสอนม้าของท่านอีกสักที
โอเคสเตฟานียกเท้าก้าวแขนนั่งลือขอมงขอหลังหมอข้าขอลา
นั่นไง <laughs> สุราออกฤทธิ์แล้วไง <laughs> จังหวะนี้แหละต่อให้ท่านเก่งค้ำฟ้ามาจากไหนก็ไม่อาจสู้ฤทธิ์สุราสติปัญญาท่านน่าจะเหลือไม่ถึงครึ่ง
โอหังข้าเป็นถึงนักปราชญ์ราชสำนักเจ็ดเซียนแปดทิศไม่มีอะไรที่ข้าตอบไม่ได้ยกเว้นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
อย่างสีเหลือง
สับปะรด
อย่างสีเหลือง
กล้วย
อย่างสีเหลือง
มันฝรั่ง
ท่านช่างดื้อนักจะไม่ยอมตอบ yellow ให้ข้าหน่อยเลยหรือไง
ความรั้นข้าไม่เป็นสองรองใครในยุทธภพท่านแพ้แล้ว
เฮ้ย เลื่อมใสข้าขอนับถือท่านเป็นพี่ใหญ่นี่สุราร่วมสาบาน
มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่
มีบ้านนับเป็นทุนมีคุณนับเป็นหนี้เอ้าดื่ม ดื่มเสร็จเป่าอันนี้นะ
อ้าว
คราวนี้ขึ้นชัวร์
นั่นไง ข้าชิ่งก่อนละ
อย่าแม้แต่จะคิดขยับก็ไม่นิดอีกนิดอ่ะอ่ะอ่ะ มาจะเหยียบตีนค่ะ
ขอโทษทีอันนี้ตั้งใจ
แล้วทำไมไม่อ้าวยังไงนะ
ท่านเจ็บตรงไหน
นิ้วชี้เดี๋ยวไม่ใช่ดิมาเคลียร์กันก่อนเมื่อกี้ท่านว่ายังไงนะ
ไปละสเตฟานียกเท้าก้าวขานั่งลงขอมือกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาม้วนหน้าม้วนหลังเข้าที่ระวังไปก่อนนะสวัสดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหน
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
จบแล้ว
อ้อเพลงจบ
ไม่ใช่
อ้าวแล้ว
เจ้านั่นแหละจบแล้วไปเข้าคุก
เฮ้ย เดี๋ยว
มานี่
ช้าก่อนผมหมวด
ไป คำเตือนการร่ำสุราทำให้ความสามารถในการขี่ม้าลดลง
ขอเชิญคนไข้หมายเลขสามหนึ่งสี่ห้าที่ช่องตรวจหมายเลขสอง
คารวะท่านอาจารย์
เชิญนั่ง <coughs> สำนักเรารักษาใครไม่เคยหายดันขายดีชื่อเสียงไกลหมื่นลี้ขอท่านวางใจ
ข้าดูรีวิวตะกี้ได้สี่ดาวนิดๆบริการดังญาติมิตรแต่สุขิตแม่งทุกรายดีที่ข้าแค่มาตรวจสุขภาพ
อ่ะก็แล้วไปคนไข้ชื่ออะไร
เฟรดดี้เมอร์คิวรี
มีโรคประจำตัวไหม
เท่าที่รู้ไม่มี
ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ก็ร่ำสุราเป็นบางทีบางทีก็สองจอกบางทีก็สี่ถังแล้วแต่เวลา
ยังไงนะ
เวลาเช้าดื่มเยอะกลางวันจะน้อยหน่อยส่วนตอนเย็น
สรุปว่าดื่มตลอด
ไม่ไม่ไม่เป็นบางวัน
ยังไงนะ
บางวันก็ดื่มเยอะบางวันจะน้อยหน่อยส่วนวันไหนอากาศดีข้าว่ามันก็จะมี
พอเถอะบอกตามตรงนะผลตรวจของท่านไม่ค่อยจะดีถ้ายังไม่เลิกสุราจะอยู่ได้อีกแค่สามปีจะเลิกไหม
อืมไม่เลิกอะข้าว่าข้ายังแข็งแรง
แต่ตับท่านยังแข็ง
แข็งนิดหน่อยจะเป็นไร
แต่ลูกท่านกำลังอยู่ในวัยน่ารักสดใส
ลูกข้าเหรอนี่ข้ามีลูกตอนไหนก่อนที่ข้าจะมีลูกข้าต้องมีเมียก่อนไหม
อ้าวแล้วเด็กที่ขี่คอท่านอยู่นั่น
เฮ้ย
เออคือ
หรือว่า
อะล้อเล่น
โอ้ยท่านก็พูดไปล้อเล่นกันแบบนี้หัวใจข้าจะวาย
ไม่ต้องกังวลไปหรอกถ้าไม่น่าจะตายด้วยโรคหัวใจเป็นตับแข็งนี่แหละจะดื่มเยอะไปไหน
เอข้าก็ดื่มแต่พอดีแค่วันละสามเวลาย่ำรุ่งยามสายยามบ่ายและสนธยา
นำมาสี่แล้ว
เขาว่าหวานเป็นลมแต่รสเหล้ามันขมข้าเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นยานะ
บางกรณีก็ใช่แต่ส่วนใหญ่เป็นพิษสุรา
ข้าอาจจะเป็นคนส่วนน้อย
น้อยมากที่จะรอดอะสินี่ฟังข้านะ คนไข้ข้าเคยลองแล้วแต่มันไม่ work ตอนมาผมยังดกตอนกลับหัวยังเถิกเลิกได้เลิกเลิกไม่ได้ข้ามีขายเศรษฐกิจไม่ค่อยดีต้องมีอาชีพหลากหลาย
เอา มีรายได้หลายทางเอ๊ะมาข้าหายไปไหนอะ
แถวนี้โจรเยอะท่านอย่าได้วางใจใคร
เอ้ยหลังบ้านมาท่านเยอะนะ
นั่นมาข้าเลี้ยงเอาไว้
เอ๊ะตัวนั้นน่าคุ้นๆแฮะ
อืมท่านก็คิดมากไปแต่ถ้าไม่เจอจริงๆยืมม้าข้าก่อนก็ได้
ใจดีมีเมตตาข้าน้อยเลื่อมใสเซียวเออร์จัดเหล้ามาข้าขอคารวะสักสองจอก
ข้ามีกับแกล้มมีถั่วทอดมีเอ็นข้อไก่เชิญนั่งอย่ารอช้าเสียเวลาพี่รีพี่ไรนั่นจอกข้านี่จอกท่าน
คารวะ
อาจัดไป เลื่อมใสเลื่อมใสคารวะหนึ่งจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสองจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสามจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสพอแล้ว อาข้าขอซักประวัติท่านต่อท่านทำอาชีพอะไร
ข้าเป็นนักปราชญ์
มีหน้าท่านดูฉลาด
บางทีก็ปาดซ้ายบางทีก็ปาดขวาแล้วแต่
ยังไงนะ
บางทีก็จี้ตูดเปิดไฟสูงแยงตา
แล้วทำไมไม่แซงอ่ะ
ให้เขาหลบมันฟินกว่า
สรุปท่านเป็นนักซิ่ง
ไม่ไม่ไม่ข้าเป็นนักปราชญ์
ยังไงนะ
บางทีก็ปาดซ้ายบางที
พอเถอะ บอกตามตรงนะผลเอ็กซเรย์ก็ไม่ค่อยดีข้าเห็นก้อนเนื้อก้อนมาเริ่มในลำไส้ฝั่งนี้
อ๋อเมื่อเช้าข้ากินสเต็ก
แต่ท่านไม่เคี้ยวหน่อยเหรอ
ไม่อะข้ากลืนเลย
กระเพาะท่านมีปัญหาข้าว่าสมองท่านก็ไม่น่าจะโอเคแถมความจำยังเลอะเลือน
ความจำข้ายังดีนะ
ตะกี้ท่านบอกไม่มีภรรยา
อ่าใช่ก็ไม่มี
แต่ข้าเห็นเมียท่านมา
เมียข้าเหรอนี่ข้ามีเมียตอนไหนก่อนที่ข้าจะมีเมียหาแฟนให้ได้ก่อนไหม
อ้าวแล้วแม่นางผมยาวๆใส่ชุดขาวที่ยืนอยู่มุมห้องนั่น เออ นั่นพยาบาลอ๋อเออใช่ใช่
ล้อเล่นกันแบบนี้หัวใจข้าจะวาย
ไม่ต้องกังวลไปหรอกถ้าไม่น่าจะตายด้วยโรคหัวใจเป็นตับแข็งนี่แหละจะดื่มเยอะไปไหน
เอข้าก็ดื่มแต่พอดีแค่วันละสามเวลาย่ำรุ่งยามสายยามบ่ายและสนธยา
นำมาสี่แล้ว
เขาว่าหวานเป็นลมแต่รสเหล้ามันขมข้าเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นยานะ
บางกรณีก็ใช่แต่ส่วนใหญ่เป็นพิษสุรา
ข้าอาจจะเป็นคนส่วนน้อย
น้อยมากที่จะรอดอะสินี่ฟังข้านะ คนปกติโดนจอกเดียวหลับยันเช้าแต่คนอย่างข้านี่สิเป็นพันจอกยังไม่เมา
เบาได้เบา
เบาไม่ได้ก็เข้ามาอ้าวพูดจาสามหาวข้าเห็นเจ้าเมาตั้งแต่จอกที่ห้า
จะเอาสักจอกไหมล่ะ
คิดว่าข้าไม่กล้าหรือไง
ขอคำชี้แนะ
อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
ฟ้าดินเป็นพยาน
โกลเด้นเกตเป็นสะพาน
มีสวรรค์อยู่ในอก
มีห่อหมกอยู่ในจาน
ท่านปัญญาอ่อนดีข้าน้อยเลื่อมใสเซียวเออร์จัดเหล้ามาข้าขอคารวะสักสองจอก
ข้ามีกับแกล้มมีลาบทอดมียำตะไคร้เชิญนั่งอย่ารอช้าเสียเวลาพี่รีพี่ไรนะจอกข้านี่จอกท่าน
คารวะ
อาจัดไป
เลื่อมใสเลื่อมใสคารวะหนึ่งจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสองจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสามจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใส
พอแล้ว
อีกจอกเดียวกลับบ้าน
เลื่อมใสเลื่อมใสคารวะหนึ่งจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสองจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสามจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสพอเถอะ
พรุ่งนี้วันหยุด
เลื่อมใสเลื่อมใสคารวะหนึ่งจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสองจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใสคารวะสามจอกอะเลื่อมใสเลื่อมใส
เออเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าข้าอยู่ได้อีกสามปี
อ้อข้าคำนวณผิดเอง
อ้อค่อยโล่งใจหน่อย
เจ้าน่าจะอยู่ได้น้อยกว่านั้นนะ
อ้าว
ข้าว่าเต็มที่น่าจะสาม
สามเดือน
น้อยกว่านั้น
สามสัปดาห์
มากเกินไป
สามวัน
ยังไม่ใช่
แล้วแล้วสามอะไร
สาม
เฮ้ย
สอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
หนึ่ง ช้าก่อนท่านอาจารย์
ฮ่าในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้า
วันนี้แหละข้าจะล้างแค้นแทนพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
ก็พ่อของเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
ก็พ่อของพ่อเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
หุบปากชักดาบออกมาเรามาสู้กัน
ข้าไม่ต้องชักดาบหรอกเพราะเจ้าโดนข้าลักลอบวางยาพิษมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ฮะ
<laughs>
ฮ่า อ่อนหัดฮะแผนการเจ้าที่คิดมาดีนะอ่อนสัตว์
ไรนะ
อ่อนจัดข้าได้คิดไกลไปกว่าเจ้าอีกนิดแล้วหนึ่งตับทำไมตัวข้าจะไม่รู้ข้าในรู้พิษงูที่เจ้าได้เอามาจากสำนักบูตึงข้าได้ตรวจดูและให้สายสืบปลอมเป็นชู้และเอาไปใส่เหล้าเจ้าตอนไม่รู้เมื่อคืน
อ่อนหัดไรนะข้าน่ะรู้ว่าเจ้าจะรู้ข้าเลยเอาข่าวว่าข้าน่ะมีชู้
ฮะ
ข้าน่ะรักเดียวใจเดียวคลั่งรักทำจะตายแค่นี้เจ้าก็ไม่รู้
โอ้
คนที่เจ้าคิดว่าเป็นชู้ข้าน่ะนักฆ่ารับจ้างมาเป็นนายหน้าจับครอบครัวเจ้าทั้งบ้านตัวประกันตั้งแต่ลุงใหญ่คนป้าจากอากงไปจนอาม่า
ฮะ ฮะฮะอ่อนหัดข้าน่ะกุนซือสมองเพชรขอให้เจ้าจำใส่กะลาไว้สิ่งที่เจ้าคิดแต่ละเม็ดโอ้พระเจ้าให้สมองแต่ลืมบอกวิธีใช้คนของเจ้าน่ะมีตาแต่ว่าแววกับการสังเกตน่ะมีไหมสิ่งที่พวกเจ้าจับเอาไว้เป็นแค่หุ่นที่ยัดด้วยใบไม้
อ่อนหัดข้ารู้ว่าเจ้าน่ะมีเลสไนตกติกทุกวันหลอกทุกเพศทุกวัยถ้าคิดไม่ทันชีวิตได้บรรลัยจับตัวประกันอันนี้ง่ายเกินไปเพราะแผนของข้ามันจะนำขึ้นไปจุดกองฟางกับใบไม้ด้วยไฟตอนนี้บ้านของเจ้าเป็นจนไม่ครัวยันบันได
ฮ่าฮ่าอ่อนหัดนึกว่าจะเก่งแต่อ่อนวะเจ้านั่นแหละโดนโขกสับสายสืบข้านกรกลับได้เอาแผนที่จับสลับพวกคนของเจ้าโดนหลอกวะบ้านที่มันไปเผาเมื่อกี้คือบ้านของเจ้าตาหากละฮ่าฮ่า
บอก
โอ้ย
พูดมากกว่าตีแม่งแผนที่แท้ของข้าคือทำให้เจ้าพูดมากแล้วตีแว่น
เฮ้อ โอ้ โอ้ยข้ามองไม่เห็น
ฮ่าฮ่าโทษทีพอดีข้าตีแม่นเจ้าจะยอมหรือยังถ้าเจ้าไม่ยอมข้าตีอีกทีแน่โอ้ย
หนึ่งดอกแทงปอดเจ้าไปหนึ่งปอดอ่อนหัดนักโดนเด็กหลอกแท้จริงแล้วตาข้าบอด
เอ้ยโทษทีข้าลืมบอกข้ารู้อยู่แล้วเจ้าตาบอดที่เจ้าคิดว่าเจ้าเพิ่งแทงโดนข้าที่จริงคือกระสอบ
อ้าว
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าน่ะรู้ว่าข้าน่ะรู้ว่าเจ้าไม่รู้ว่าสามีแม่ของพ่อของข้าแท้จริงที่แท้คือท่านเป็นชู้ของป้าของเจ้าที่ข้าได้ฆ่าที่เจ้าจะฆ่าแต่เจ้าไม่รู้แต่เจ้าก็บูเพราะเจ้าไม่รู้แต่ข้าน่ะรู้แต่เจ้าไม่รู้
ฮะ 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 ไรนะ โอ้ ฮะ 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 พูดอะไรอ่ะไม่รู้อะ ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
ฮะเห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัด
สอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ ฮะที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
ฮะเห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อน
สัตว์ฮะทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์มาวันนี้แหละที่เจ้าจะตายข้าจะล้างแค้นแทนพ่อแม่และยาย
ก็เจ้านั่นแหละตัวอันตรายเจ้ามาฆ่าพ่อข้าก่อนทำทำไม
เฮ้อไรอย่างอายพูดออกมาได้ว่าข้าทำพ่อตายก็พ่อของเจ้าทำพ่อข้าไง
แล้วข้าต้องทำไงเพื่อให้มันคลี่คลาย
โว้ยเหนื่อยสู้จนเหนื่อยสู้ด้วยดาบโคตรจะเบื่อ
วางแผนโคตรจะเถื่อนตายกันเกลื่อนโคตรจะเบื่อ
โว้ยเหนื่อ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 ยเฮ้ย สิบปีที่ผ่านมาไล่ฆ่ากันตลอดแม่งโคตรจะเหนื่อย
งั้นเรามาเป็นเพื่อนรักกันไหมล่ะจาน
ฮะ
ฆ่าไม่ได้แล้วทำไมเราต้องพยายาม
ฮึม เรื่องที่เป็นอดีตปล่อยให้เป็นเรื่องเมื่อวาน
ใช่
งั้นพวกเรามา shake hand เพื่อยุติสงครามมับโอเคหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ยุติสงคราม
ใช่โอเคไปกันเถอะเพื่อนรัก
เพื่อนรักฮ่าฮ่า เพื่อนก็เฮียแล้วสวบฮ่าฮ่า